สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อั่น มื้อวานนี้ป้าเดือนก็มาเล่าเรื่อง อั่น ที่ อั่น เขาปลอมเฟซมา อั่น หลอกเอาเงินป้าเดือน ป้าเดือนก็ อั่น คิดว่าเป็น อั่น พี่น้องเจ้าของ โทรไปจั่งใดเขาก็บ่รับ เขาก็บ่รับ บัดจั่งค่อยรู้ว่า อั่น เขามาหลอก บัดนี้ก็สิได้จำไว้เป็นบทเรียนล่ะค่ะ ก็สิบ่ไว้ใจคนง่ายต่อไปนี้ เพราะว่า อั่น คุมื้อนี้มัน อั่น มิจฉาชีพมันหลายเนาะค่ะเนาะ ว่ามันสิบ่ถูกเจ้าของก็ยังมาถูก การได้รู้แล้วว่าเขาปลอมเฟซปลอมหยังเป็นแบบใด ก็เลย อั่น รู้สึกว่าเสียใจอยู่ดอก อั่น เพราะว่าเราก็เล่น Facebook มาหลาย อั่น ปีดีดักแล้วบ่เคยเจอก็หัวแต่เจอนี่ล่ะ ครอบความสงสารว่าพี่น้องเจ้าของไป อั่น ได้ผัวอยู่ต่าง อั่น ประเทศ ก็กลับมาคือสิ อั่น ยากคันมากักตัว ป้าเดือนก็เลยเหลือโตนชาติซั้นเดะ ก็สิ อั่น ยอม อั่น ไปซื้อให้ อั่น ตอนโทรก็โทรเอาโทรเอาโทรไปก็บ่รับ อันนั้นเฟซปลอมนั่น บัดนี้เอาไปเอามาก็เลยเห็น อั่น ไปเบิ่งหม้องตรวจสอบจั่งค่อยรู้ว่า อั่น เฟซปลอม สั่วรู้เราก็ อั่น ส่งเงิน อั่น ใบสลิปไปให้เขาแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้คืนดอก ไปแจ้งตำรวจว่าซั้น ตำรวจก็ อั่น ว่ามาค่ำโพดก็บ่รับแจ้ง ก็บอกให้เราไปแจ้งความใหม่ ป้าเดือนก็เลยบ่ได้ไปแจ้งความ เอาไปเอามา อั่น ก็เลย อั่น อั่น อัด อั่น อันนี้ล่ะ อั่น อัดคลิปนี่ล่ะ ไปเว้าให้ผู้นั้นผู้นี้ฟัง ห่าเที่ยเขาเจ้ามาเปิดเบิ่งเขาเจ้าก็สิได้รู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ อั่น ความเป็นห่วงบ่อยากให้ อั่น โดนคือกันกับ อั่น ป้าเดือนนี่ล่ะ ก็สิได้เอาไว้เป็นบทเรียนในชีวิต ต่อไปก็สิได้รอบคอบคักกว่านี้อีก ก็ <laughs> ก็บ่จักคำสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็ร้อนร้อน อั่น แดดคักหลาย อาบน้ำหลายเที่ยแล้วมื้อนี้ร้อนหลาย ก็เลยอยากมาเว้าให้ฟัง เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่ดีสำบายเบิดซุคนเด้อ ปราศจากโควิดเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ